ซุ้มหอมแดงที่ได้รางวัลอันดับที่1นะครับ เทศกาลงานหอมแดง ของคุ้มที่3หมู่ที่22บ้านขุมคำตำบลบุสูงอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับ มาดูบรรยากาศกันนะครับ สวยงาม ครับ สวยงามสมกับอันดับหนึ่งนะครับนี่ได้มอบนะครับเทศบาลตำบลบุสูงได้มอบเกียรติบัตรให้แสดงว่าคุ้มที่3หมู่ที่22ได้รับรางวัลชนะเลิศเลยนะครับอันดับหนึ่งครับ โอ้แน่นอนครับแน่นอนสวัสดีครับคุณพ่อครับ ครับของคุ้มไหนก็ครับนี่
คุ้มสามหมู่ 22 อันดับหนึ่งครับ
คุ้ม3ได้อันดับหนึ่งเลยบ่ครับปีนี้ ปีที่แล้วได้อันดับใดคุ้ม
ปีที่อันดับปีที่แล้วอันดับหนึ่งที่เรา
ปี โอ้บ่ชนะเลิศคือเก่าบ่
ครับผม
ปีนี้ก็ชนะเลิศอีก
ครับข้องแซมครับ
โอ้ ข้องแซมเลยเนาะครับเนาะแน่นอนเนาะหอมแดงนี่หัวใหญ่ๆนี่ปลูกอยู่แถวบ้านขุมคำเฮานี่บ่ครับนี่
ครับปลูกอยู่ขุมคำผมเจ้าของสวนเองครับ
ขุมคำเบิดเลย โอ้ออกสวนเองเลยสวนพ่อใหญ่เองเลยบ่
ครับผม
อันนี้พ่อใหญ่เอามาออกบูธแล้วก็ขายน้ำพร้อมบ่ครับนี่
แม่นครับ
ขายจังไดพ่อใหญ่นี่หัวใหญ่ๆนี่
ตัวนี้ก็ขายมันหอมปึงเขาเออหอมปึง
หอมตึงนี่เป็นแนวใด
คือบริวัติจะกันนะคือบริทำความสะอาดนี่มันเป็นแบบนี้
โอ้เขาเอิ้นว่าตึง
ปึงปึง
อ๋อปึงหอมปึงนี่บ่ได้ทำความสะอาดบ่ได้มัด
เออ แม่น
ขายแบบนี้เลย
ขายแบบนี้
ขายสั่งกิโลเลย
สั่งกิโลโล 20 บาท
สั่ง โอ้ตอนนี้โลละ20เองบ่ครับนี่พ่อใหญ่
ครับ
ปาดคือจังได้ละไอ้หัวงามเนาะโลละ 20นี่
นี่ หัวใหญ่ๆนี่
พูด
ใหญ่งาม
เอาพ่อใหญ่มีเบอร์โทรบ่
มีอยู่
เอาบอกเบอร์โทรเพิ่นเลยครับเผื่อเพิ่นโทรหาเจ้าเบอร์ใด
080
080
4692
4692
658
658
โอเค
สมมติว่างานนี่จบนี่ยังสิมีอยู่บ่ครับเนี่ย
มีครับ
คันงานขุมคำงานหอมแดงขุมคำจบ
ยังมีอีก
คุณพ่อยังมีหอมแดงขายอยู่เป็นบ่
มีอีกประมาณ2 ตัน
โอ้เอาเบอร์โทรคุณพ่อลงได้เลยเนาะ
ครับ
ผู้ใดสนใจให้โทรหาคุณพ่อโดยตรง
ครับผม
คุณพ่อ ต้องบอกไว้ก่อนว่าคันเอาเบอร์โทรลง Facebook ปุ๊บมันเป็นสาธารณะเนาะ
ครับ
ให้ระมัดระวังเรื่องมิจฉาชีพนั่นเด้อหามันโทรมาหลอกโอนเงินห้ามโอนเงินเด้อ
ครับต้องบอกต้องถามว่าพ่อนุ่มบ่ล่ะเด้อ
ต้อง ต้องมาซื้อต้องซื้อหอมแดง
แต่ว่าต้องเว้าอีสานขันเว้าไทยมาผมตัดเลย
ตั้งแต่เราพ่อใหญ่ป้องกันเนาะครับเนาะป้องกันเดี๋ยวนี้มันมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนาะ
ครับ ครับเพราะ บางทีผมก็ไม่ได้รับสายง่ายๆนะ
ครับครับเอาคันโทรมาเรื่องหอมแดงให้ซื้อเลยไปซั่นัเนาะ
ค นว่าเคยแม่นขายหอมแดงบ่ว่านั่น
คั นบ่ได้ซื้อหอมแดงก็คือบ่ต้องคุยเลย
บ่ได้คุยผมตัดสายเลย
โอเคโอเคเอาขอบคุณครับซื้อจังไหนก่อนครับคุณพ่อ
พ่อนุ่ม
พ่อหนุ่มบ้านขุมคำบ่ครับ
ครับ
พ่อหนุ่มบ้านขุมคำตำบล บุสูงอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษเนาะเอาขอบคุณหลายๆด้วยครับคุณพ่อนี่แหละครับครับขอบคุณครับนี่แหละครับพี่น้องครับคุณพ่อเพิ่นขายอยู่ซุ่มเลยนะครับซุ่มเพิ่นนี่ได้อันดับหนึ่ง
ครับผม ครับ
คุ้ม3หมู่ที่22บ้านขุมคำนะครับเนาะ
ครับผม
หอมแดงนี่คุณพ่อปลูกแล้วก็มาประดับนี่ป่ะครับนี่
ครับปลูกเองนี่ก็คือผมถ่ายคลิปตอนมือปลูกมือถอนมือยังมีอยู่ไทย้ไป
โอ้ปลูกเองเลย โอ ครับยังมีอยู่เนาะครับเนาะตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
นั่นแหละครับพี่น้องครับกระเทียมก็มีป่ะครับคุณพ่อ
กระเทียม คนละเจ้า
อ๋อคนละเจ้าแต่ว่าหอมแดงนี่ของคุณพ่อ
ครับผม
เขาเอิ้นว่าหอมปึงมาดีครับ
หอมปึง
หอมปึงนี่โลละแค่20 บาทเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
เอาละครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ